สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนค่ะ เราก็มาพบเจอกันกับเย็นจิตพรทีวีในช่องรุ่งพรทีวีพารวยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ อะไรเนี่ย เป็นวันที่18ไหมอะ เนาะ18เนาะวันนี้เนาะ วันที่18วันนี้ค่ะ เราก็มาตามแนวทางกันต่อนะคะสำหรับตัวเลข 18หรือ19อ่ะ19เนาะ19วันนี้ขอโทษจ้ะ ที่ FC มองเห็นอยู่นี่นะคะก็คือตัวเลขของปู่ในป่าช้า สำหรับ FC ที่ตามปู่ในป่าช้า ก็คงจะ ทราบกันนะคะว่า ตัวเลข หน้าหลัง3ตัวหน้า3ตัวหลังออกอะไรและ2ตัวท้ายออกอะไร3ตัวรางวัลที่1ออกอะไร เย็นจิตพอวีเขียนไว้แน่ชัดนะคะแน่ชัดชัดเจนค่ะ นะคะปู่ในป่าช้าไม่ผิดหวังค่ะ5งวดติด เข้า5งวดติดนะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ในป่าช้านะคะ FC ที่รักทุกท่าน นะคะ ก็เก็บหลักฐานไว้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ อ่ะค้นหาแป๊บนึงนะคะ เมื่อวานนี้ เย็นจิต พรทีวีล้มค่ะ ล้มโอ้โหล้ม คือล้มแบบไม่เป็นท่าเลยเพราะว่าไปดึงสายยาง มันยาวประมาณเกือบ200 เมตรอ่ะ ก็ดึงกระเถิบไปดึงกระเถิบไปแล้วก็มันหนักเนาะนะน้ำ ล้ม หงายหลัง ทั้งสายยางเลยแต่ว่า สายยางมัน แต่ว่ายังดีดินมันเป็นดินทราย ดินที่ขุดร่องนะคะ <coughs> โทษจ้ะ เราก็ มาตามต่อนะคะสำหรับแนวทางตัวเลข หลายๆท่านเลยนะคะ ตามแต่ว่าไม่ได้แคป ตามต้องแคปอ่ะค่ะเนี่ย <coughs> อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะคะปู่ในป่าช้า ปู่ในป่าช้านะคะก็ไม่ผิดหวังที่ FC ตามนะคะ ตัวเลขของปู่ในป่าช้า ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะ นี่ปู่ในป่าช้า ให้มางวดที่1เข้าที่90นะคะ คือเข้าต่อเลยนะคะไม่มีเว้นนะคะ ไม่มีเว้นเนี่ยของปู่เข้า5งวดติดกันเลยค่ะแล้วก็มางวดที่2ให้มาออก97นะคะให้97ออก97นะคะ เนี่ยอันนี้มีหลักฐานชัดเจนท่านก็ดูนะคะมีหลักฐานชัดเจน นะคะมีหลักฐานให้ดูขนาดนี้ท่านไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ เข้าจริงออกจริงค่ะ นะคะ นั่นคืองวดที่2เขียนไว้ข้างบนนะคะงวดที่2อ้าวเราก็มาดูก็ตามกันต่อค่ะ ตามกันต่อนะคะได้มาแล้วก็รีบลงให้ท่านอย่าลืมแคปไว้ค่ะท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ใจท่านแต่ว่าแคปไว้เป็นสักขีพยานด้วยกันหน่อยนะคะนี่งวดที่3เนี่ยค่ะสาวดำก็เขียนไว้นะคะว่างวดที่3นะคะ งวดที่3ก็เข้าที่09ค่ะ นะคะ เข้า3งวดติด ต่อมานะคะ ต่อมา เอิงเอยละเอิงเอยเอยต่อมา ก็ต่อไปวันงวดที่4งวดที่4ก็เข้าปังปังนะคะ93นะคะ ค่ะงวดที่4เข้างวดที่4ติดนะคะ ไม่ได้เว้นนะมางวดที่5นี่ค่ะ40นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ ในช่อง FC ช่องรุ่งพรเทวีพารวยนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะที่ ได้เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เย็นจิตพรเทวีด้วยนะคะ นี่ค่ะหลักฐานชัดเจนกับปูในป่าช้าค่ะ ทีนี้เราก็มาตามต่อในงวดที่6นะคะว่าจะเข้าไหม นะคะ งวดที่6ค่ะ ปู่ในป่าช้า งวดวันที่1นะคะ1 กรกฎาคมค่ะ ปู่ ใน ป่าช้า เขียนไว้ก่อนนะคะ งวดที่6จะเข้าไหมนะคะ ตัวแดงปากกาเขียนนี่ค่ะมันจะได้ไอ้นั่นมันจะได้ อะไรก็จะได้นั่นกัน <laughs> จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เราก็จะได้รู้กันนะคะว่างวดที่6ปู่ในป่าช้า เราจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ FC ที่รักทุกท่าน ปู่เอ้ยอย่าให้ คล้องแชมป์ไปด่วนๆเด้อปู่เอ้ย วันนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อปู่ งวดที่6ก็ขอให้ผ่านฉลุยค่ะ เพราะว่าสิเป็น3ตัวหรือ2ตัวเนาะปู่เนาะ พี่น้องเพราะว่ามัน ตามต่อกันเลยนะคะ FC ทุกท่านสาวดำพูด โปรโมทพูดเชียร์อะไรไม่เป็นละค่ะ <laughs> ก็ทำไปตามที่ได้มาก็อย่างนี้ละค่ะ FC ชื่นชอบก็จัดนะคะ FC ชอบก็ นั่นเลยค่ะตามเลยนะคะ งวดที่5,000พ้นไปด้วยดี นะคะแล้วก็ตามงวดที่6นะคะ หลวงปู่เสาล่างวดท่านจะครองแคมป์ไปอีกได้เยอะไหมนะคะผ่านไปแล้ว5งวดติดนะคะ เอ้า ไม่ใช่75นี่โอ้ยโทษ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  อันนั้นผิด 79นะคะ1ก็จะมี17นะคะ15 75นะคะ แล้วก็19 15นะคะ มี71 7 1 7 1 5 7 5นะคะ19 79ก็ขอให้ทุกท่าน พิจารณาดูนะคะ จะมี5 5 7นะคะ17 97 91นะคะ ตัวนี้มันจะต้องเป็นอะไรล่ะขาวดำ เราก็มาตามดูกันนะคะว่างวดที่6ปู่จะ ผ่านด่านไปได้อีกไหมนะคะ งวดที่6นะคะ งวดที่6สาวดำเขียนไว้เลยค่ะว่างวดที่6นะคะเพราะว่าท่านเข้าแล้ว5งวดติด5งวดติดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของปู่ในป่าช้านะคะ FC ที่รักทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะงวดนี้นะคะขอให้ FC ของเยจิตพรวีโชคดีทุกคนกับ91579นะคะ บนล่างก็จะมี 91 95 15 79 57 17ค่ะมีเท่านี้นะคะสำหรับตัว แนวทางตัวเลขในงวดนี้ขอทุกท่านโชคดีตามต่อเลยนะคะ